สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าเบรกนะฮะ อันนี้เป็นผ้าเบรกที่ซื้อมานะฮะ ก็ตั้งใจว่าจะมาใส่ Phantom นะฮะ เป็นผ้าเบรกเบนดิกนะฮะ อันนี้ ปกติสมัยก่อนเนี้ยผมก็เคยซื้อใช้อยู่นะฮะ แต่จำไม่ได้ว่านานแล้วเคยซื้อใส่ NSR ฮะ ก็จะดีตรงที่ว่าผ้าเบรกบัณฑิตที่เคยใช้ก็ลักษณะจานเบรกเขาก็จะไม่ค่อยไหม้อะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ค่อยเป็นรอย แล้วก็ไม่ค่อยมีเสียงดังเวลาฝนตกอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นของใส่ Phantom นะฮะ ใส่ Phantom เขาก็ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ อันตรงนี้เขาจะมีบอกนะฮะว่าใส่กับรุ่นไหนบ้างนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นเบรกหลังของ Phantom นะฮะ เท่าที่ดูก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ใช้กับ NSR นะฮะ NSR ตัว Double R อะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะมีลักษณะนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะผลิตในประเทศจีนนะฮะ มีที่ผลิต แต่เรื่องคุณภาพเดี๋ยวคงต้องลองใช้ ปกติ ผมก็จะใช้เบรกของที่ติดมากับรถนะฮะ เป็นเบรกศูนย์ ผ้าเบรกศูนย์ เวลาหมดก็จะไปซื้อที่ศูนย์ใส่ก็ชุดละประมาณ 200 บาทนะฮะ ผ้าเบรกของศูนย์นะฮะ แต่ทีเนี้ยช่วงหลังๆหาซื้อไม่ค่อยได้ฮะ ที่ศูนย์เขาอาจจะไม่มีรุ่นรถรุ่นเก่าๆที่เราใช้อาจจะไม่มีผ้าเบรกตัวนั้นนะฮะ ก็เลยต้องซื้อ นะฮะ ลองซื้อเบนดิกมาใส่ดูนะฮะ ผ้าเบรกศูนย์ก็ใช้ดีนะฮะ ผมก็ใช้อยู่ ผ้าเบรกศูนย์ประมาณ 200 อันนี้ชุดละ 150 บาทนะฮะ อันนี้ที่ซื้อมานะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านที่เขา ผู้จำหน่ายนะฮะ ร้านที่จำหน่ายก็ อันนี้ร้านนี้ก็บริการดีนะฮะ ก็เลยแนะนำให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ เผื่อท่านสนใจจะซื้อผ้าเบรกนะฮะ ซึ่งผ้าเบรกท้องตลาดทั่วไปบางทีก็ไปเจอราคา 70 กว่าบาท พอใส่แล้วก็บางทีโดนฝนโดนอะไรก็ดัง เรือเบรกก็เสียงดังเลยนะฮะ เราก็เลยว่า ถ้าใช้ของที่เบรกแล้วเงียบหน่อยจะดีฝ่านะฮะ อันนี้ส่วนจะมีเขียนไว้สำหรับใส่ NSR แต่ก็ใส่กับตัว Phantom 200 ได้นะ Phantom 200 อันนี้เป็น ตอนซื้อเขาจะถามด้วยนะว่าใส่กับรุ่นไหน Phantom ตัวกุญแจล่างกุญแจบนอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ต้องบอกเขานะฮะ เพราะว่าเขามีความละเอียดก็ได้ส่งของมาได้ถูกต้องอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ลองใส่ก็ไม่ยากนะฮะ อันนี้ก็ ถอดใส่ปกติง่ายๆนะฮะ ครับผม อันนี้เราก็ให้ดูไว้เผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะ ซื้อผ้าเบรกนะฮะ ลองดูว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกนะฮะ150 บาทฮะเบนดิกนะฮะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ